In case you missed it, here are the highlights from Apple's September event.
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตสินค้า Apple ใหม่ที่เปิดตัวออกมาจากงาน Apple Event It's Glow Time นะครับ ผมธนาทิพย์ดำรงศักดิ์หรือเรียกว่าแบงก์ก็ได้นะครับ เป็น Product Specialist จากทาง Metro System เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสินค้าใหม่ที่ Apple เปิดตัวมานะครับ เมื่อวันที่ สิบ ตอนเที่ยงคืนเวลาไทยนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสินค้า Apple ตัวใหม่มีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ มาที่ Product ที่เป็น Key Highlight ของ Apple ในปีนี้นะครับ ก็คือ iPhone นะครับที่เปิดตัวออกมาใหม่นะครับ ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวรุ่นธรรมดานะครับ แบ่งเป็น สอง โมเดลด้วยกันนะครับ ก็คือ iPhone สิบหก นะครับ แล้วก็ iPhone สิบหก Plus นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรุ่น Pro นะครับ ที่จะเป็นในส่วนของ iPhone สิบหก Pro แล้วก็ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ โดยผมจะขออนุญาตเจาะมาที่รุ่นธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือรุ่น iPhone สิบหก รุ่นปกตินะครับ ก็จะมากับขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ และขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยก็จะมาในส่วนของตัว iPhone สิบหก Plus นะครับ ซึ่งก็จะมีให้เลือกด้วยกัน ห้า สีนะครับ ก็คือสีดำ สีขาว สีชมพู สีเขียวอมฟ้า แล้วก็สีนะครับสำหรับ signature ของรุ่นของเขานะครับ ก็คือสีน้ำเงิน Ultramarine นะครับ ต้องบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ และรอบนี้ครับเขาก็มากับหน้าจอนะครับที่เป็น Ceramic Shield นะครับที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมถึง สอง เท่านะครับ แถมยังให้สเปคหน้าจอนะครับที่สว่างขึ้นด้วยนะครับ สามารถที่จะให้ความสว่างได้สูงสุดถึง สองพัน nit เลยนะครับ และก็ยังสามารถลดความสว่างลงต่ำสุดได้เพียง หนึ่ง nit นะครับทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวควบคุมกล้องใหม่นะครับ หรือเรียกว่า Camera Control นะครับที่อยู่ด้านข้างเครื่องนะครับ สามารถเข้าถึงกล้องได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าถึงสิ่งต่างๆ รอบตัวเนี่ยได้ง่ายขึ้น สามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มันทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักเล็กน้อยนะครับ โดยถ้าเราเนี่ยครับกดเปิดแอปกล้องเนี่ยครับเราสามารถที่จะกด หนึ่ง ครั้งเพื่อเปิดแอปกล้องได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อบันทึกวิดีโอนะครับ เมื่อเปิดแอปกล้องแล้วเราสามารถที่จะกดเบาๆนะครับ เพื่อเปิดตัวอย่างในส่วนของตัวเครื่องมือนะครับต่างๆ ได้อย่างเช่นการซูมอย่างเงี้ยครับ แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นิ้วของเราเนี่ยสไลด์ไปที่ตัวควบคุมกล้องนะครับ สไลด์ ไปมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกระยะโฟกัสต่างๆ อะไรแบบนี้หรือว่าปรับแสงต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ หรือในลักษณะสุดท้ายเนี่ยที่เป็นในส่วนของตัวการกดค้างนะครับ เพื่อเข้าถึงในส่วนของตัว Vision Intelligence นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการเปิดกล้องนะครับ เพื่อ สำรวจสิ่งรอบๆตัวของเรานะครับได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเมื่อเราเนี่ยไปเจอนะครับในส่วนของตัวงานศิลปะต่างๆอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอา iPhone ของเราเนี่ยครับผมไปสแกนดูได้นะครับไปถ่ายรูปดูแล้วก็สามารถที่จะดูได้ว่างานศิลปะเหล่านี้เนี่ยมันเป็นงานศิลปะในแขนงไหนมีความเป็นมาเป็นอย่างไรแบบนี้เนาะหรือว่าในอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้งานด้านดูสถานที่ต่างๆนะครับว่าที่ที่เราไปเนี่ยคือที่ไหนมีรีวิวไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับก็จะใช้งานในลักษณะประมาณนี้นะครับมาในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับในส่วนของตัว iPhone สิบหก เนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์กล้องออกมาแบบใหม่นะครับก็คือกล้องที่เขาเรียกว่า Fusion Camera นะครับ สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับก็จะเป็นการเรียงตัวกล้องนะครับแบบแนวตั้งนะครับผมเรียงกันแบบแนวตรงเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการทำงานในรูปแบบใหม่ที่ผสานกล้องนะครับทั้งสองกล้องเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพื่อถ่ายภาพนะครับที่มีความละเอียดสูงเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ในส่วนของเอ่อการถ่ายภาพ telephoto นะครับได้ถึง สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับซูมได้ คูณสองนะครับสองเท่านะครับคุณภาพนะครับในส่วนของ Quality ของภาพเนี่ยก็จะได้เป็นในลักษณะที่เป็นคุณคุณภาพแบบ optical เลยนะครับซึ่งก็จะมีคุณภาพดีขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือกล้อง Ultra Wide นะครับที่มีมาให้ในเครื่องเนี่ยครับผมก็อัปเกรดนะครับเป็นกล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับสามารถที่จะเก็บภาพได้กว้างขึ้นถึง สี่ เท่านะครับแล้วก็ยังรองรับการถ่ายภาพ macro ได้ครั้งแรกนะครับด้วยแล้วก็ยังรองรับในส่วนของตัว Auto Focus ด้วยในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับในส่วนของการวางแนวกล้องใหม่เนี่ยก็จะช่วยนะครับในเรื่องของการรองรับการถ่ายภาพนะครับและวิดีโอแบบ Spatial ด้วยนะครับที่จะใช้ดูในส่วนของตัว Vision Pro ได้นะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยครับผมอยากที่จะมี iPhone นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยอยากจะซื้อ Vision Pro มาใช้เนี่ยก็สามารถใช้ iPhone ของเราเนี่ยถ่ายรูปเพื่อเก็บความทรงจำต่างๆนะครับและก็อิ่มเอมกับบรรยากาศที่เราถ่ายเก็บเอาไว้เนี่ยกับในส่วนของตัว Vision Pro ของเราได้ต่อมาเลยนะครับก็คือปุ่ม Action Button นะครับที่มีเพิ่มเข้ามาให้แล้วสำหรับ iPhone สิบหก ทุกรุ่นนะครับหลังจากที่ปุ่มนี้เนี่ยมันมีแค่ใน iPhone สิบห้า Pro ขึ้นไปเท่านั้นนะครับในปีนี้รุ่นธรรมดาก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะกดนะครับเพื่อสร้างเป็นคีย์ลัดต่างๆในการเอ่อ action ต่างๆได้นะครับซึ่งรอบนี้ครับก็ iPhone สิบหก เนี่ยก็จะมาในชิปใหม่นะครับที่ชื่อว่าชิป เอ สิบแปด นะครับที่เปลี่ยนจากเดิมนะครับใน iPhone สิบห้า แล้วก็ iPhone สิบห้า Plus นะครับที่เป็นชิป เอ สิบหก นะครับผม มี Neural Engine นะครับเพิ่มเข้ามานะครับเป็น สิบหก core นะครับแล้วก็มีการปรับการเรียนรู้ของอุปกรณ์เนี่ยให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึง สอง เท่านะครับก็คือ Machine Learning นั่นแหละนะครับแล้วก็มีการปรับแบนด์วิดท์หน่วยความจำด้วยนะครับสำหรับตัว iPhone ของเรานะครับให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่งผลให้เครื่องเนี่ยครับก็มีการประมวลผลเนี่ยที่ดีขึ้นมากเลยนะครับแล้วก็มีการใช้พลังงานได้คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ โดยตัวชิปเนี่ยครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับหก core นะครับแล้วก็ จี พี ยู อยู่ที่ ห้า core นะครับ โดยทั้งหมดนี้แหละครับสเปคต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับมันมีมาให้นะครับก็เพื่อนะครับการประมวลผลที่ดีขึ้น แล้วก็รองรับนะครับในส่วนของการมาถึงของ Apple Intelligence นะครับในอนาคต อีกทั้งตัวเครื่องเนี่ยครับยังออกแบบเฟรมภายในใหม่ด้วยนะครับสามารถระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยพูดถึงเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยเราก็จะนึกถึงในเรื่องของการใช้งานตัว iPhone ของเราเนี่ยใน performance ที่หนักๆ อย่างการเล่นเกมถูกต้องไหมครับฉะนั้นในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว Ray Tracing นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาให้อัปเกรดเข้ามาให้นะครับก็คือเร็วกว่าเดิมเนี่ยสองเท่านะครับ เร็วกว่าตัว iPhone สิบห้า Pro Max ไปอีกนะครับผมทำให้การประมวลผลกราฟิกเนี่ยของเกมเนี่ยดีขึ้นไปอีกด้วยนะครับแล้วก็รวดเร็วขึ้นไปอีกด้วยครับสรุปนะครับมีอะไรที่เป็นไฮไลท์สำหรับ iPhone สิบหก บ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายเลยอย่าง ตัวแรกเลยก็คือ iPhone สิบหก เนี่ยครับผมก็จะมีในส่วนของรุ่นธรรมดาที่เป็นรุ่นหน้าจอเล็กนะครับกับรุ่น Plus นะครับที่หน้าจอใหญ่กว่าเดิมนะครับแบตอึดขึ้นนะครับมีด้วยกัน ห้า สีเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องนะครับที่ มีการเรียงเป็นแบบแนวตั้งและนะครับเพื่อรองรับการถ่ายรูปแบบ Spatial Photo and Video เอาไว้ใช้สำหรับดูบน Vision Pro นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวกล้องด้วยนะครับที่เป็นตัวกล้อง Ultra Wide นะครับที่วันนี้เนี่ยถ่ายแบบ Macro ได้แล้ว แล้วก็มี Auto Focus ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการ ทำในเรื่องของตัว Fusion Camera นะครับที่สามารถที่จะถ่าย Telephoto ได้ สอง เท่าคุณภาพแบบ Optical เลยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวดีไซน์ใหม่ของเขานะครับที่เป็นในเรื่องของปุ่ม Action Button นะครับกับตัวควบคุมกล้องอย่าง Camera Control ที่ทำให้เราเนี่ยใช้งานกล้องได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะมีสุดท้ายละเรื่องของ performance ของเขาแหละนะครับด้วยตัวชิปเซตของเขาที่เป็นชิปเซตใหม่ก็ทำให้ iPhone สิบหก เนี่ย เก่งขึ้นเร็วขึ้น พร้อมรองรับกับเทคโนโลยีในอนาคตอย่าง Apple Intelligence นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้แบงก์ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ